สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจากประเทศแคนาดานะคะ ประเทศที่หลายๆคนใฝ่ฝันอยากเดินทางมาท่องเที่ยวและมาเยี่ยมเยือนนะคะ แต่เพื่อนๆหลายคนที่อยากเดินทางมาก็ต้องเตรียมตัวกันอย่างหนักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะ ในการเดินทางจากไทยมาแคนาดาก็ไกลมากค่ะ ก็ต้องมีการต่อเครื่องอย่างต่ำ สองถึงสาม ที่นะคะ แล้วก็ใช้เวลาในการเดินทางรวมต่อเครื่องประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ ชั่วโมงนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนมีกำลังก็สามารถบินตรงจากไทยมาแคนาดา แล้วก็มาลงแวนคูเวอร์ได้นะคะ จาก สนามบินสุวรรณภูมิ คือจะมีสายการบินแอร์แคนาดาที่ให้บริการบินตรงนะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณ สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ค่ะเพื่อนๆเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ก็วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม ราคาของกินของใช้ที่ห้าง Costco นะคะ ว่าราคาแพงหรือว่าถูกมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถ ใช้วิดีโอนี้ในการประกอบ พิจารณาว่า ถ้าเกิดเรามีโอกาสได้เดินทางมาท่องเที่ยวเราจะไปซื้อของที่ไหนดีห้างไหนราคาถูกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆจะมาซื้อของที่นี่นะคะ ถ้าคนทั่วไปถ้าไม่มีเขาเรียกอะไรอะคะ เป็นการ์ดหรือว่า member card จะไม่สามารถเข้าได้นะคะ ก็เหมือนคล้ายๆกับบัตรสมาชิกบ้านเราอะไรประมาณนี้ค่ะ ที่แบบบัตรสมาชิกห้างแมคโครห้างโลตัสอะไรประมาณนี้ค่ะ เราจะต้องมีบัตร ที่เป็น member ของห้าง Costco แล้วถึงจะสามารถเข้าไปซื้อของได้ประมาณนี้ค่ะ ไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมาเที่ยวแล้วก็ไม่มีบัตรอันนี้จะสามารถเข้าได้หรือเปล่านะคะ ค่ะตัวอย่างก็ในภาพจะเป็น กาแฟนะคะเพื่อนๆก็จะมีลักษณะเป็นถุงที่แบบใหญ่มากจะไม่มีถุงเล็กๆเลยนะคะ ก็ ก็คือ ถุงแบบ ซื้อครั้งหนึ่งสามารถเก็บไว้ชงได้เป็นปีประมาณนี้ค่ะ อันนี้รถเข็นของเรานะคะ หยิบไปหยิบมาเต็มรถเข็นแล้วค่ะ
สวยมาก Flower
ส่วนดอกไม้นะคะ เพื่อนๆก็จะเขาจะมีแบบเป็นช่อนะคะ ขายก็คือราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เหรียญ ถ้าเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณเกือบๆหนึ่งช่อละ หนึ่งพัน บาทได้อะค่ะ อ่า ก็แต่ละช่อก็คือถ้าเราซื้อแบบนี้เลยแบบที่ไม่ต้องห่ออะไรอีกก็จะเสียแค่ประมาณ อ่า ราคาที่เขาติดไว้นะคะ แต่ว่าถ้าเราจะห่อให้เป็นแบบว่าให้มีโบให้มีอะไรก็จะมีเจ้าหน้าที่ห่อให้นะคะ แต่ว่าเราก็จะต้องเสียเงินในส่วนนี้เพิ่มอะค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพวกแบบดอกไม้ที่เป็นกระถางที่เราสามารถซื้อแบบยกกระถางแล้วแบบเอาไปวางได้เลยประมาณนี้ค่ะ ดอกไม้ที่นี่สวยมากนะเพื่อนๆมีหลากหลายพันธุ์แบบเป็นดอกสีโน่นสีนี่ดอกเล็กๆดอกใหญ่ๆคือแบบสวยมาก ดูดอกอันนี้เขาเรียกว่าดอกอะไรก็ไม่แน่ใจนะเพื่อนๆดอกเดซี่หรือเปล่า ส่วนโซนนี้จะเป็นโซนของพวกยาต่างๆนะคะ ยาต่างๆก็จะซื้อก็คือจะต้องซื้อแบบ อ่า ประมาณแพ็คหนึ่งจะมีสองชิ้นถึงสามชิ้นประมาณนี้นะคะ น้อยมากที่จะมีแบบหนึ่งชิ้นนะคะ หรือว่าถ้ามีหนึ่งชิ้นก็จะใหญ่มาก อันนี้จะเป็นพวก แฮมต่างๆ พวกเบคอนนะคะ ก็จะ มีแบบว่าแพ็คหนึ่งจะมีสามถึงสี่ สามถึงสี่ เขาเรียกอะไร แพ็คประมาณนี้ค่ะ ก็คือมันจะติดกัน ก็คือเราไม่สามารถแยกซื้อได้แค่หนึ่งชิ้น เราจะต้องซื้อ สองถึงสาม ชิ้นที่เป็นแพ็คของมันเลยค่ะ อันนี้เป็นโซนของปลาแซลมอนนะคะ จะมีแบบหลากหลายสายพันธุ์หลากหลายมาจากหลากหลายประเทศนะคะ ราคาก็จะตามป้ายเลยค่ะ จะก็จะมีแบบถูกบ้างแพงบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกหมูต่างๆค่ะ อันนี้แหนมอุดรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพื่อนๆ ใหญ่มาก
แหนมอุดร
อันนี้คือกุ้งล็อบสเตอร์นะเพื่อนๆ น่ากินมาก ในแพ็คหนึ่งจะมีสองตัวนะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้านะคะ ก็จะประมาณพันกว่า อันนี้ก็จะเป็นล็อบสเตอร์อีก สายพันธุ์หนึ่งที่เป็นลายๆอะค่ะ อันนี้ไม่แน่ใจราคาเหมือนกันนะคะ ส่วนโซนนี้จะเป็นพวกไก่ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวก เจอร์กีที่แบบว่าทำแซนด์วิชอะค่ะ มีหลากหลาย ส่วนตัวนี้จะเป็นไก่นะคะ ที่เขาอบแล้ว ราคาจะอยู่ที่ประมาณแปดเหรียญก็ประมาณสองร้อยค่ะ อันนี้จะเป็นพวกสลัดพวกกุ้งพวกอะไรที่แบบว่าอันนี้ อ่าเป็นแซลมอนโรลนะคะ ก็คือพวกนี้จะเป็นแบบเวลาที่เขาทำจะเป็นชิ้นใหญ่มากเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นโซนเนื้อนะเพื่อนๆ ราคาเนื้อคือแพงมากเพื่อนๆ หกสิบ หกสิบเหรียญนะคะ ลองเอายี่สิบเจ็ดคูณดูค่ะว่ากี่บาท อันนี้จะเป็นพวกเนื้อต่างๆนะคะ ก็จะเพื่อนๆดูเนื้ออันนี้คือสองร้อยนะคะ สองร้อยก็ถ้าตีเป็นเงินไทยก็เกือบๆ ห้าพันกว่าค่ะ โซนด้านนี้จะเป็นโซนของผลไม้นะคะ ตระกูลเบอร์รี่ต่างๆนะคะ อ่า อย่างในภาพจะเป็น อ่า องุ่นนะคะ องุ่นก็จะตกอยู่ที่ประมาณราคาไม่แพงมากค่ะเพื่อนๆประมาณสี่ร้อยค่ะ อันนี้จะเป็นเชอร์รี่ค่ะ เชอร์รี่มันมีหลายสายพันธุ์นะเพื่อนๆจะมีแบบสีแบบสดๆ แล้วก็จะมีสีแบบช้ำๆประมาณนี้ค่ะ ก็อร่อยทั้งสองนะคะเพื่อนๆ ลองแล้วค่ะ บรรยากาศโดยรอบๆก็จะประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ ลูกค้าเยอะพอสมควรนะเพื่อนๆ มากี่รอบก็คือลูกค้าแน่นตลอดค่ะ โซนนี้จะเป็นโซนขนมเบเกอรี่นะเพื่อนๆ น่ากินมาก มีแต่ชิ้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อ่า แล้วก็จะเป็นพวกขนมปังที่เป็นกินตอนเช้าอะไรประมาณนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์คิดตังค์นะคะเพื่อนๆ ก็จะมีการต่อคิว มีแถวรอจ่ายตังค์ประมาณนี้ค่ะ แบบบ้านเรา เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ของที่ได้มาวันนี้ก็จะมีมูลค่าอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น กว่านะคะ ก็ในในภาพก็จะความจริงมันมีอาหารหมาสองถุงใหญ่ แล้วก็อาหารแมวหนึ่งถุงใหญ่อีกนะคะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณเบ็ดเสร็จทั้งหมดที่เห็นในภาพนี้ก็จะประมาณ สองหมื่น กว่าค่ะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะคะ จะได้พิจารณาว่าถ้าเกิดเดินทางมาท่องเที่ยวจะไปซื้อของที่ไหนดีนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แป้งกันด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปวิดีโอใหม่ออกมาเรื่อยๆค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ